สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราสะสมอาหารทุเรียนนะคะ ใบเพสลาดได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดตาดอกนะคะ บางท่านก็จะใช้สารแพคโคบิทาโซลนะคะในการฉีด บางท่านก็ไม่ใช้ค่ะ และในช่วงเปิดตาดอกนี้นะคะ หลายๆท่านก็เริ่มทำความสะอาดเก็บโคนต้นกันแล้วเนาะ กวาดโคนต้นทุเรียนกันแล้ว เพราะอะไรเราถึงต้องกวาดโคนต้น ก็เพื่อให้พื้นแห้งนั่นเองค่ะ เพราะรากจะไปเป็นตัวสร้างฮอร์โมนตัวหนึ่งคือเอทิลีนนะคะ ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้จะวิ่งขึ้นไปตามท่อนะคะ วิ่งขึ้นไปสู่บนยอดของต้นทุเรียนเรา แล้วก็ไปสร้างฮอร์โมนขึ้นมาอีกสองตัว นั่นก็คือออกซินและไซโตไคนินนั่นเองค่ะ ฮอร์โมนสองตัวนี้นะคะ จะวิ่งไปที่ตาดอกนะคะ เพื่อสร้างตาดอกให้กับเรานั่นเอง แต่ถ้าหากทุเรียนนะคะ มีปริมาณออกซินมากกว่าไซโตไคนินนะคะ ตรงนี้คือปัญหาค่ะ เพราะจากจะเป็นตาดอกนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นตาใบแทน เพราะฉะนั้นที่เราทำมาทั้งปีนะคะ เท่ากับศูนย์เปล่า ถือกับว่าเจ๊งกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าแทนที่เราจะได้ดอกของทุเรียนนะคะ แต่เป็นใบแทน อ่า ทีนี้ทำอย่างไรถึงจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ แนะนำเลยนะคะ เปิดใจใช้โปรแมกค่ะ โปรแมกเปิดตาดอกของเรานะคะ เป็นสาหร่ายน้ำตาลค่ะ สารสกัดจากสาหร่ายน้ำตาลนะคะ ที่มีปริมาณไซโตไคนินมากกว่าออกซินนั่นเองค่ะ ตัวนี้หลายส่วนนะคะ ยืนยันนะคะว่าออกดอกทั่วกันทั้งแปลงเลยค่ะ อ่า ใครออกดอกก่อนนะคะ ได้เงินก่อนนะคะ อ่า วันนี้ใครเปิดมาเห็นคลิปนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นแนะนำค่ะ โปรแมกเปิดตาดอกปกตินะคะ เราขาย แปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ใครเห็นคลิปนี้นะคะ เอาไปเลยค่ะ สองร้อยแปดสิบเก้า บาท ยังไม่พอนะคะ ใครที่สั่งสองขวดนะคะ เราก็ให้ไปอีกค่ะ สี่ร้อยหกสิบ บาท นั่นเองถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เปิดใจใช้โปรแมกเปิดตาดอกนะคะ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทมาได้เลยหรือว่าคอมเมนต์ใต้นี้ได้เลยนะคะ